คาราบาวช่วยพลิกชีวิตคนไทยจนเป็นเศรษฐีทองล้านไปแล้ว ยี่สิบ คน แจกหนักแจกจริงมาอย่างต่อเนื่อง นับถอยหลังอีก สาม วัน จับล้านครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด พุธที่ สิบ กันยายนนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ ทองล้านกำลังจะพลิกชีวิตให้ผู้โชคดีคนที่ ยี่สิบเอ็ด อีก สาม วันเท่านั้นค่ะ แล้ววันนี้คุณกลมก็อยู่กับเราอีกครั้งหนึ่ง
เห็นแฟนๆคาราบาวส่งทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคาราบาวคันโซเข้ามาเยอะแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและร่วมกิจกรรมกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สี่แล้วนะครับ
แล้วต้องยินดีกับผู้โชคดีที่ได้พลิกชีวิตเป็นเศรษฐีทองล้านจากทุกภาคทั่วไทยจริงๆ
วันพุธที่สิบกันยายนนี้แล้วนะครับที่เราจะจับแจกทองล้านที่ยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นใครที่ส่งฝาเข้ามาก็รอลุ้นกันได้เลยส่วนคนที่ยังไม่ได้ส่งฝาก็รีบส่งกันเข้ามาครับ
ดื่มแล้วส่งฝาที่กล่องรับฝาชิงโชคได้ที่ร้าน ซี เจ มอร์ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือส่งที่ตู้ปณสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์
ทองล้านอีกสามวันได้ลุ้นกันแน่นอนครับแต่วันนี้ใครจะได้มอไซค์สุดเท่คันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก จากคาราบาวไปให้คุณกลมไปมอบโชคกันเลยครับ
เย้
ทุกคนมีโอกาสเป็นผู้โชคดี
ได้หรือยัง
ยื่นออกไปแล้วคุณกลมยื่นออกไปแล้ว
ได้หรือยัง
ได้หรือยังได้แล้ว
ผู้โชคดีก็คือคุณเกษมยอดอินตะจากจังหวัดปทุมธานี
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด